สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ยังคงให้ความสำคัญกับแนวทางนโยบายการต่อต้านและป้องปรามการทุจริต พร้อมส่งเสริมสนับสนุนให้พนักงานนำแนวทางป้องกันและต่อต้านการทุจริตนี้ไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นำผู้บริหารและพนักงานจากทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ประกาศเจตจำนงการป้องปรามการทุจริตคอร์รัปชันของกฟภ.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิดชาว PEA ไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์ของผู้บริหารและพนักงานทุกคน ที่พร้อมใจการแสดงความมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล โดยมีนายยอดพจน์วงศ์รักมิตร กรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนร่วมเป็นเกียรติ พร้อมถ่ายทอดสดผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังสำนักงานการไฟฟ้าเขต และการไฟฟ้าทุกแห่งทั่วประเทศ กิจกรรมสำคัญนี้จัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นปีที่ เจ็ด เพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์ของผู้บริหารและพนักงานทุกคน ที่พร้อมใจการแสดงความมุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล คำนึงถึงจริยธรรมและความรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย พร้อมผลักดันสู่การเป็นองค์กรที่สร้างคุณค่าให้กับสังคม สามารถปรับตัวภายใต้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง แสดงจุดยืนร่วมกันในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบในองค์กร
ผู้บริหารและพนักงาน PEA ได้แสดงออกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะขจัดปัญหาการทุจริตภายในองค์กรให้หมดสิ้นไป และปรากฏอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนมีการพัฒนากระบวนงานที่ตอบสนองต่อผู้มีส่วนได้เสีย ให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด
ในงานยังมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสของกฟภ.ที่เป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิต่อต้านการทุจริตและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด ผ่านกิจกรรมด้านสังคมสิ่งแวดล้อม ตามแผนงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโปร่งใสอย่างยั่งยืน โดยใช้ สี่ แนวทางสำคัญ ประกอบด้วย กายสะอาด จิตสะอาด พฤติกรรมสะอาด ปัญญาสะอาด สนับสนุนวิทยากร สำหรับการดำเนินตามแผนงานยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในพื้นที่รับผิดชอบ สี่ ภาคประกอบด้วย ภาคหนึ่ง หมู่บ้านบ้านลาดบัวขาว ตำบลสมอแข อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ภาคสอง หมู่บ้านบ้านท่าคอยนาง ตำบลสวาย อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ ภาคสาม หมู่บ้านบ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ภาคสี่ หมู่บ้านบ้านนาพรมดอนหัวกรด ตำบลนาสามพัน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
การแสดงเจตจำนงการป้องปรามการทุจริตคอร์รัปชันของผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ถือเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินงาน สร้างความโปร่งใสภายในองค์กร ส่งผลให้เกิดการยอมรับและความน่าเชื่อถือกับผู้ใช้ไฟฟ้าและบุคคลภายนอกค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ